นี่นะปิ้งปลาเฮาก็ได้สองปิ้ง ว้าว อันเฮ็ดลาบเมิดนะบ่นี่นะ ทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านผู้ติดตามนะครับชมแล้วก็สบายดีตอนเช้ามื้อนี้เฮาก็อยู่ป่าคือเก่าทุกคน อ้าวโอ้โห
มามันดุเลย เป็นมือตัวเป็นมือนอนอยู่ เดี๋ยวไปเรื่องกันนอน กินมันนอกที่เรื่องที่แห้ง แล้วมาตื่นมาสองโมง
อืมเข้าไปยามเม็ดแล้ว พอเฮายามแล้วมันหนาว ทันหิวมองไป เท่าแตงโมกับชมพงกับยืนมันกะไปยามมอง ชวนเฮาเผาวอนกะนึงเข้าท่าค่ะนะ หนึ่งเข้าท่าทีมงานนะ ทีมงานเขาไปยามมองก็ไปลัดเช้า ไปเลาะดงยามเช้า เข้ากับเฮานึ่งเต็มหม้อยนะ เพราะหลายคน เจ็ดคน เขามุกคิดเบ็ดบ่ นายจักโตละ ยังทรมานจักโตอยู่หันเด้ป่าออกมาเนี่ยฮะฮะ นี่อ่างนี่นะ จะคิดอ่างนี่บ่ อืมป่าก็ลอยไปลอยมาอยู่ วันนี้ก็แดดก็เริ่มเยอะอะไรทุกคนเลย โอ้เป็นกับเชียบเยอเบสอยู่ผู้ ลงนี้บ่อืม
ไม่รู้เลย
และยาวจำนักอะ นี่ปลาก็ลอยไปลอยมานะ
เหรอฮะ
เนี่ยจักปลาไปเลยหันเดเดเดนี่ อืมอืมนี่ตอดอะไรหัน ปลาซิวอ่า บ่นาวว่า คิดเบ็ดแต่เช้าก็ได้ ยกมาถูกนะ ตอนเช้ามันนี่กระแดดก็เริ่มออกละ นี่กระปุกขี้เล็กนะ สองตัว อันนี้บ่มองนะ
อืม
มาอ่านบ่
มันเดี๋ยวดอกปลาไหลไก่
อันนี้เลยครับพวกเลย
อย่ามองงั้น
เท่าเข้าก็เชื่อก็ทราบนะทุกคนเลยเพราะแล้วเฮาลืมก็ชอบ เออ อ่าเข้าลายขนาดมัน
เป็นไรจ้าหัวพอดีค่ะ
เต็มกระชามพอดี โอ้ยฮ้อน ข้าวก็เอามาตีบเดียวทุกคนเอ้ยเอาเชือถุงยางนำ โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
โอ้ยไปสิเดือนแล้ว
เฮาชุงล่ะ
ฮะ
เฮาชุงแล้ว
ทำนอน
อืม
โอน
เบียดมันก็ชาวยามล่ะ
เด้อ
ไม่ได้บ่เบนมันนะ เห็นบ่
หอนอน
ไม่ได้
เท่าเขาแล้วก็มาจี้เขาจี้คือน้องมุกเพิ่นจะกินข้าวอ้าวอ้าวอ้าว เฮ้ยว้าวเห็นไหมเลย โอ้เลียนมาเอายังนี่นะ มาเอาเขาจี้ อิ่มบ่ทำนะ ปลาเขาอันมันยืนรับจำพงพยายามนะ ลางนี่มีซี่โต ลางนี่ดิ เอามาผิดหลางเนาะเอ้ย อ่ามีทั้งผักมีทั้งปลา ปลาตองได้หลายก็มุ่ง นะ ปลากระเปะ โอ้ผักกระเปะเนาะ อันนะ
อืมมันกิน
ได้ปลาชีอยู่เดี๋ยวได้ปลาดุก
ไม่ได้
เฮ้ย
มันอยู่ได้
มาคิดไหมอีบ้า
อืม
ทีมงานพี่สายเขาก็มาปิดปลาออดตะหม้อ มองกับเขาซื้อสองหลางนะ ปลากันเนาะมีหลายไปเลย มุงปีงหนึ่งนี่แหละ
อันหนาวฟี่แต่สิ
กาดมะนาวลงน้ำไม่ได้ ส่วนตัวนี้กันนกนะนกมาใส่เพิ่นได้มานี่ ลายโตลายกูเลย อันนี้คืออะไรมันนกกานำอันนี้นกกระแสว
นี่อีแดนนกอันนั้นเลย
ดำๆนี่นะ อือ สิบสองโตนี่เพิ่นได้มาเช้ามือ อันนี้นกเลิง
รู้แล้วเนาะ
ยังบ่ฮู้จักว่าสิเฮ็ดแนวใดกิน
อ่ะ
<laughs> ถ้าพอแตงโมมาก่อนเฮาลกคนท่า
หลานเลยเลย อันนี้
อันนี้
ถ้าก็ยิ่งหลายตัวเด้อตก
ทีมงานลกคนนกอันนี้นะ
ไปโต้เด้อโต้มา เดี๋ยวพูดแล้วก็ เออหรือมาเลย แต่นกกระทาเขาจะต่อไปนกทาดุนก เวลาได้นกโค
ไปยืมเธอก็เต็มน้ำมันเลย
จนทางนั้นนาน มานมือแน่เอ้ย
มือมือรถเป็นบิ๊กฟูดได้ใจเอ้ย
เอาล่ะ
บ่ได้ยัง
อ่ะ
บิ๊กฟูดอะไร
เดี๋ยวไปต่อใกล้ไม่ได้
แต่ต่อไก่อะมันบ่เข้ามันล่มหมดได้แล้ว ไก่ก็บ่คันเลย
บิ๊กฟูดเนาะ
มานดัตพานนกเนาะวันนี้เนาะ
บูนะ
แต่พานกพอได้กินอยู่
จะไม่พูด
เออ
สะพานนกแล้วมื้อนี้
ตามมองก็ปิดแล้วล่ะ ได้ประมาณสองปีนี่แหละ
เออเราคนเราเรือเราปี ยี่ หืมบ่หลายก็ได้ไปลงมัน
จามว่าลาบลาบแซ่บเป็นนกยำเย็นมัน
ฝักและกระลาบ
ฟักฟักลาบอ่ะ จังไรกี่โคเข้ามาเลยนะ
เครื่องเฮาครบเด้
อืม
ก็
ผักก็มี ใบผูกอะ ย่างอยู่ดอกผักเนาะมื้ออื่นเนาะ
อืมผักหลายอยู่
พอหอมห่อกับหยามาติ
อืมเอามาหมด ผักหอมห่อผัก เบอร์ผักแล้วก็ผักอันนั้นผักเชิญ
คือนะก็พอ
อืม ตอนนี้เราก็มาโคปลานะ เสียบปลาอยู่จ้ามอยู่ปิง ปิงอมโพนนะ ยังใช่ เอามานี่ปลานะเสพแล้วล่ะ
นี่ปะ
ปิ้งอมโพนนี่ ไม่ได้ใช้ขี้เลย แต่ยามนี้ปลามันมันละเราก็ไม่ได้ใช้ขี้มันเนาะ อ่ะ <laughs> หมดแห้งก็
เรื่องแพยางนะไปแล้วยืน
พูไปแล้วพู
อืม
เออลมแห้งเลยมันเลย เลยกระปี้ นี่ฮะ เนี่ยปิ้งปลาเฮาก็ได้สองปิ้ง ว่าแถวนี้ก็ชื่อก็มีมานไปเลยนะ พอได้กิน เอาห้องกระชาม ตัวนี้ปิ้งปลานะ ว้าว คือมาไหวเท่
น้องมีข้อ
อันเฮ็ดลาบเมิดนะบอนี่นะ
หลับนก
ลาบทางโพนบอนะ
บ่แหล
เดี๋ยวมาลาบทางโพน
ใส่มันก็ใส่ออกเลยเด้
ตอนนี้เราก็มาโคเขาโคนะโคโคชื่อรับนก อันนี้ข้าวไหม้นะเขาโคแล้วแล้วเขามาตำ โอ้ยความ
มึงจะเอากุ้งน้อยมาอีก
อันนี้เรามาโคมาคิดเอานะ โคอันที่ตำชื่ออันลาบนก
หาเสือเวทจะพูดดื้อจ้ะย้ายไปย้ายมาคือเท่เบ็ดย่อย่อไปหันย่อไปหัน
ย่อดูว่า
ใจเอาโคมเบิ้ง
อันนี้ปิ้งนกกับปิ้งป่า
อ่ะเขาจะบอกได้ดอกนะ
อ่ะมาปรุงลาบนกก่อนมานี่ ใส่ขวดคน
เสือทำไมลายอะดอก
เอาเพชรบ่
อืม พอแล้ว
โอ้สีสัน
เป็นไรค่ะ
แซ่บบ่จางหรือเข้ม
อยากเป็นอะไร แซ่บ
<laughs> จะเป็นอะไรแต่
บ่จักรสชาติแต่รู้จักคำว่าแซ่บเท่านั้นเนาะ
อืม
เป็นปี นี่นะ อันนกนี่ของป้าเชิญน้ำเดียวนี่เลยป่ะ
ว่าใส่นำกันเท่านั้นแหละ
กินนกก็เลือกเอาหรือกินปลาก็เลือกเอาเนาะ
อืม กินนกกินนกกินปลากินปลาแล้ว
มันสิเรียกว่าลาบ
อีมอนด้วย
ลาบนะเด็ก
กินข้าวปีกนะพ่อ
<laughs>
กินนก
ลาบปลาไว้กินมื้อนี้บ่
พักกันได้ได้สัก
บอกกันเลย พักกะเปะ
มันเถอะ
เติมพักกันนะ
พักพักกันไม่เอาว่าพักกันเขา
เอา
ถ้วยไปถ้วยหนึ่ง
จาม
ลองด้วยเอา
เอาสองถ้วยเอาเนาะ
โยยันอยู่ไม่ถึงเนาะ
มันหลายคน
ผู้หญิงบ่เทิงบ่ได้กินนะ หายแล้ว
แซ่บแท้
<laughs> งอก มือยือล่ะ
สองถ้วยเลย อ่าจ้ะ เอามันหมดกระคักรถ คุณ
เก่งค่ะ
ไปไปเนี่ยกินข้าว
ไปลงมือ ใหญ่นี่เลยเนาะ
ตึกเบ็ดเอาเองก็บ่ได้
<laughs> ได้แต่ปลาชีอยู่บนดอยเมื่อเช้านี่ตัวหนึ่ง
อยู่ไปที่รถ
อืม
มีหมันเลยเลยเนี่ย
อืม
สาวน้อยให้
เออที่จะบอก ต้องเอาที่กระเดินมาเนาะ
อืม
ปลามันต้องกินที่กระเดินเอาเอากินที่กระเดิน
เหรออืม
เยอะ
อืม
ปลามันกินที่กระเดินที่กระเดินที่กระเดิน
อ๋อกินปลา
กินด้วยที่กระเดิน ที่กระเดินไม่รู้ อืม กินได้เลย เอาไปใส่อ่ะ
อ้าวคือยงคืนแล้วมันนี่เป็นแล้วเหรอ
น่ะนกมันเถอะ
มีแซ่บ เห็นบ่
อิ่มแล้วนะ
มันมีได้ปลาดุก
เยอะเขาจีมันปั้นนึงละเฮ้ย แล้วนึง
นี่ปลามันใหญ่มันแบบไหน ยังกินให้เลยครับ
กินค้างบ่นะ
มันไม่ไก่บอก
แม่สาวดีใจ
ทั้งดีใจว่าจะโม่อิ่ม กินข้าง
จะรักเอามันลง
อิ่มเลยครับมันกัน อืมทุกอย่างเนาะ
ตามกันเลยคนเด้อลาบนกวันนี้
นี่เยอะอะไรอยู่
หมูก็อิ่มละ ไม่ได้ปลาดุก
จบไปใช่ละ
มันที่เบ็ดผู้
อยู่หากินฮะ
เราบอกว่าก็เมื่อนะ
หลังจากที่เฮากินข้าวกินน้ำแล้วเฮาก็มาเก็บเครื่องเก็บกอง ย้ายบอนพูดเลย
ยามเมื่อผู้เดียวก็ละ
ย้ายบอนย้ายบอน
เอามา
มุกกี่เมื่อละ
เอามาเชื่อไหน ยังไงวะ
ไงเธอที่ไทยเมื่อ
กดน้ำแต่เขาเจ็บ <laughs> อยู่ว่าหนาวเลย
เลือดยิ้มเราเลย ยิ้มยากอ่ะ เลือดยิ้มฟ้าล่ะ ยิ้มฟ้ามันจะบ่ได้เลย
อ่าเขา เอาไปกล่องอยู่ใส่กับบันนี้ กล่องพอมึง
ปัญหา ก็ใจจะหากู
อืมอ่านละ
กดมันบูนจะเป็นตัวนี้
น้องมกเพิ่นก็พับเต็นท์เพิ่นนะ พับเป็นอยู่บ่ เป็นหือเต็นท์เพิ่น ก็เฮาก็เก็บแล้วมาละทุกคนเอ้ย เฮาก็สิได้ย้ายบ้อน ไปอยู่แถวเลยย้ายไปบ้านนี้นะ
ตัดคะแนน
ตัดแครง ตอนนี้ก็ขามือนะทุกคน
ก็เราจับด้วยใช่ไหม
หลังจากที่เฮาเก็บเครื่องเก็บของกินข้าวกินน้ำก็อิ่มแล้วทุกคนเอ้ยบัดนี้เฮาก็สิได้ย้ายบ้อนนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพลงเท่านี้ก็ขอขอบมกขอบใจผู้ติดตามและรับชมคลิปหน้าพอกันใหม่